ขึ้นบ้าน ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
ฉกกับปลวก
อ่ะกลับเข้ามาสู่ปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะช่วงนี้เป็นช่วงฉกกระปวกเราฉกของมาแล้ว
อย่าทาได้อุ้ยทาได้ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ฟังกติกาก่อนฟังกติกาก่อน
มันชินมือมันชินมือมันชินมือ
เออเออเออ
อ่ะเราฉกของสองชิ้นมาแล้ว
ใช
เออฮะ
่
นี่หอมเล่าประวัติหน่อยยังไง
เอออันนี้นะคะเป็นหมวกที่เวลาหอมใส่ลง ไอ จี คนจะถามบ่อยมากพี่หอมซื้อที่ไหนซื้อไหนเพราะว่ามันทำเองจากแบรนด์ฟิกกี้ฟิกกี้อ๋อพี่เอามาวางไว้บนตักจ้ะ
เออ <laughs> รู้เลยว่าน้ำพริกกะปิยังอยู่
ส่วนอันนี้นะคะเป็นหมอนรองคอที่ดีมากกว่าหอมจะได้มาคือยากมาก ทำไมอะคะ
ทำไมไปหาซื้อยากหรอ
เออหอมต้องไปขึ้นรถมะตูมแล้วขโมยลงมา
<laughs> ขโมยมา
เป็นหมอนรองคอของมะตูมค่ะ
เออ
เคยมีใครหนุนมั่งหมอนใบนี้
เป็นมะตูมคนเดียวแต่ว่าหอมคิดว่าสีมันน่าแล้วจับแล้วมัน texture มันนิ่มดีเห็นไหม
เออมัน
ถ้าเราซื้อจะเปลืองเงิน
เออ
แต่ไหนๆเราอาศัยรถเขาแล้วหยิบติดมือมาสักนิด
อ่
อ่ะ
อ่
า
ว่าพี่ต้นหอมขโมยมาแล้วเราก็เลยขโมยมาฉกต่อเลยเออ
า นี่ไงเออ
ดีค่ะ
แล้วยังไงแล้วไง
อ่ะทีนี้เราไม่เอาของไปง่ายๆเราจะท้าแข่งเกมพี่ต้นหอม
ค่ะ
นี่ซึ่งเป็นเกมที่พี่ต้นหอมถนัด
เกมฉกกับปลวกของเราวันนี้นะครับ จะแบ่งนับคะแนนเป็นแก๊งปลวกและแก๊งแขกรับเชิญนะครับ โดยกติกาก็คือจะแจกไพ่ทั้ง สี่ คน คนละ สิบ ใบ โดยบนไพ่เนี่ยจะมีตัวเลข หนึ่งถึงสิบ เขียนอยู่ วิธีการก็คือให้ลงไพ่มา หนึ่ง ใบ และบอกตัวเลขออกมาว่าเป็นเลขอะไร จะพูดจริงหรือโกหกก็ได้ คนที่เหลือก็มีหน้าที่ทายมาว่าคนที่ลงไพ่มาเนี่ยพูดจริงหรือว่าโกหก เมื่อเปิดไพ่ออกมาคนที่ทายผิดต้องโดนลงโทษด้วยการเขียนหน้า ส่วนใครที่ทายถูกก็ได้ลงโทษคนลงไพ่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ผลัดกันเล่นวนไปจนครบสองรอบ ทีมที่โดนเขียนหน้ามากกว่าก็เป็นฝ่ายแพ้ไงล่ะจ๊ะ
อ่ะเราเริ่มให้ก่อนเราเริ่มให้ก่อน
เออได้
ทายเราก่อนนะ
อยากดูปากกามาจังเลยเอ้ยด้ามใหญ่แค่ไหนนะหมึกสีอะไรนะ
อยากดูอยากดูปากกา
อันเนี้ย เลขเจ็ด
อ่ะ
ดิฉันว่ามาพูดจริง
ดิฉันว่าหมาพูดจริง
ดิฉันว่าเขาพูดโกหก
คุณมองตาเขาก่อนมองตาเขา
เออ
มันจะยอมคิดว่าเราโกหกอ่ะ
มองตาเขา
จับมือจับมือเขาซิว่าเขาโอ้โห
โกหกใช่เปล่า
เจ็บ
สายสัง
แต่เราพูดความจริง
เอาปากกามาขีด
เอ้ ยเอามากามาคี
เอาปากกามาขีดน้องหน่อย
เฮ้ย ตาปิงปอง
ตาน้อง ยังไม่ทำทำยังไม่ได้จับใบเลยคุณนาย นี่คือเบอร์เจ็ด
โกหก
โกหก
โห
พูดจริง
เออมันต้องมีคนแบบนี้นี่จ้า กูชอบมากกูขอลงก่อนเลยนะคะบางทีเราอะโรคจิตมาตามบ่อยบางทีเราหลับเราเลยต้องมีตาอีกตาหนึ่งเพิ่มอ่ะหลับตานิดนึงอ่ะน้องก็ต้อง มีตานิดนึง
ตาพี่หอม
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เบอร์เจ็ดอ่ะคนนี้ทายก่อน
โกหก
โกหก
พี่พูดจริง
กูชอบให้มีคนอย่างนี้แหละ นี่แหละ
ไม่เชื่อใจกันเลยไม่โอเค
ให้พี่ต้นหอมก่อนเลย
ไอ้รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
อาตาสุดท้าย
อ่ะแล้วเราตาสุดท้าย
ห้า
เธอโกหกนางเกาหลีเธอโกหก
จียอนพูดความจริง
โอ้มาร์ทเดี๋ยวมึงเจอมึงเชื่อ
พูดจริงพูด
เดี๋ยวมึง
ใจคนอย่าง
จริง
เจอเดี๋ยวมึงเจอแน่
เงี้ย มึงเจอขาวๆหน่อยเนี่ยมึงเชื่อใจเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เอ้ ย มึงโกหกไม่ดีกว่ามึงตอ
เย้ นี่ไง
มาโดนคนเดียวผัวเมีย
มาร์ท
อ่า
ผัวเมียโดนกัน
ไปซะ
มาค่ะที่รัก
ความไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
เออยิ้มด้วยยิ้มด้วยตอนทำยิ้มด้วยยิ้ม
เออ
เออ
อ่ะสรุปคะแนนก็คือเสมอไปคนละโดนไปคนละสามที
ใช
เอา
่
อ่า
เป็นว่าพี่ต้นหอมกับจียอนเอาชนะพวกเราไม่ได้แล้วก็ได้ของไปตามระเบียบ
เอา
แล้วถ้าจะมาถามว่าทำโทษยังไงก็นี่ไงโดนทำโทษไปแล้ว
โดนแล้ว
แฟร์แฟร์ชิวๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ของไปแจกผู้ชมทางบ้านจ้
ใช่
เออ
ส่วนใครอยากได้ใบนี้เนี่ยตอนนี้เลยยังทันไปแย่งกันใน
า
Fanpage ปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
เวลา on สดๆตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เลยไปแย่งชิง
โอเคเข้าไปใน
อ๋อ
Facebook ปลวกขึ้นบ้านนะคะแล้วก็ไปแย่งชิงหมวกอันนี้นะ
เออ
ได้เลย
แล้วถ้าอันเนี้ยเชื่อว่าเดี๋ยวไอ้มะตูมต้องมาแย่งคืน
ไม่แย่งคืน เพราะขโมยไปทอดๆแล้วก็สุดท้ายเจ้าของเดิมเอาไปใช้
แต่มันนิ่มมากมันนิ่มมาก
เออ ถ้าอยากได้ก็ไปขโมยกลับคืนมา
ใช่
เออกูก็ไปเอาบนรถมันมาอีก
มาอีกทีหนึ่งวนเวียน
อ่ะแล้วปกติตอนเราดูดวงเราสมาชิกเยอะกว่านี้ไหม
ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นใครว่างแล้วแบบว่า
อืม
ครั้งที่แล้วก็เยอะอยู่นะ
เหมือนมานั่งกินข้าวเอ๊ะ เขาไม่ได้ถาม มึงก็ไม่ต้องพูดทุกเรื่องเออก็แล้วแต่เพื่อนๆมา meeting กันถือว่าจะเป็นห้องรวมกลุ่มของเพื่อน
อ่ะแล้วแต่มา
มันดีมันดี
ๆอ่าครั้งหน้าก็จะมีเธอมาด้วย
ขอมาหน่อยโต้รุ่งได้เลยดูดวงเนี่ย
ไปอยู่ในกลุ่มก็ยัง
กินข้าว
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวให้นางให้นางลากมา
เดี๋ยวลากไปเดี๋ยวลากไปเออ
อ่ะโอเควันนี้เรามีของมาขอบคุณพี่ต้นหอมด้วยอุตส่าห์ขโมยหมอนรองคอไป
อ๋อ
ใช่เรามาเที่ยวเราก็มาเที่ยวอย่างมีมารยาท
หมอนหม้อหม้อประดับไว้ตรงห้อง
โอ้ยเดี๋ยว
สไตล์อังกฤษเป็นหมอนสไตล์อังกฤษมีปล่องไฟด้วย
มีปล่องไฟอ๋อบอกกันพอดี่
อ่าใช เห็นว่าชอบ
พี่ไม่ชอบหน้าอันนี้อย่างนี้พี่ชอบหน้านี้ทำไมไม่
แฮปปี้
ปริ้นอันนี้เป็นสองด้านไปเลย
คิดอยู่เหมือนกัน
แล้วพี่อยากให้แบบเออหมอนเป็นหน้าคนมากกว่าหน้าหมา
เดี๋ยวก่อนหนูเองค่ะอันนี้หน้าหนูเองค่ะไม่ใช่พันหมา
เอาอ้าวพี่กวางเหรอ โอ้ พี่นึกว่าหมาปักอะไรอย่างงี้
รอรอรอน้องเหมือนเฉยๆน้องน่ารักน้องน่ารัก
อู้น่ารักน่ารัก
ตอน
พี่ยังไม่ได้เปิดไพ่อ่ะ
เล่นหนูเล่นไพ่หนูเล่นไพ่หนูเล่นไพ่
เอายังยังไม่ไม่ ไม่
จบจบเล่นไพ่แล้วเหรอเอาเอารอรอรอขอโทษค่ะพี่
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเออ
เออ
วันนี้สนุกมากได้มาดูชีวิตแบบมุมมองแบบพี่ต้นหอมแล้วก็ความรักด้วย
และที่สำคัญ
ใช่
น่ารักโรแมนติก
ได้เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์
เออมีเซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์จริงๆ
รู้ว่ารายการ
เอาวันนี้ขอบคุณพี่ต้นหอมแล้วก็จียอนมากๆ
ขอบคุณพี่ต้นหอมขอบคุณจียอนด้วยนะเอ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อความผิดสมบัติ
อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าขอคิวไปบ้านจียอนด้วยได้ไหมเนี่ย
ขอดีๆสิเราก็ต้องจับมือมองตากันพอเราขอไปบ้านเขานะ
ๆใช่
ขอไปบ้านหน่อยนะ
โอ้ย
ไม่ได้ดิผู้ชายผู้ขอไม่ได้
กูว่าถ้าขอไปบ้านแบบนี้รายงานรายการไม่ต้องไปด้วยแล้ว
ต้องถามว่า บ้าน บ้านว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย
บ้านว่าง
จับมือจับมือมองตาจับมือมองตา บ้านว่างไหม
บ้านว่างไหม
ว่างมาก
อย่า
มึงนี่
อย่าอย่าแต่ไม่ได้คบสิเรารู้ว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมไม่ได้อย่างนั้น
เออ
อ่ะเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสไปบ้านจียอนรอติดตามกันวันนี้
เออ
จบแล้วติดตามรายการปลูกขึ้นบ้านได้ใหม่นะครับ อาทิตย์หน้าขยับเวลาเป็นบ่ายสามโมงเร็วขึ้นสิบห้านาทีนะจ๊ะ
ใช่
ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงทางช่องจีวีสิบห้าแล้วเจอกันจ้า
แล้วเจอกันจ้า
จ้าเจอกันสิจ้า
อันยอง
เฮ้ยเฮ้ยแจ๊คเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ชาย
เฮ้ยแจ๊คเฮ้ยแจ๊คเฮ้ย
ถ้าพวกมึงจะขนาดนี้นะ
พี่แจ๊ค
กูว่ามึงไปเต้นในบ้านกูก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แจ๊คเชิญชวนนะ
เฮ้ยพี่มึงลั่นเว้ย
ปกติได้ยินแต่แจ๊คชวนชื่นนี่แจ๊คเชิญชวนนะเฮ้ย
จะจะชวนเว้ยเฮ้ยป้าแด
เฮ้ย ไปเข้าเลย
ง เมียผมนี่ท้องลายไม่ได้ลายธรรมดาเป็นลายกลุ่มด้วยนะ
ลายกลุ่ม
ลายกลุ่มนี่เยอะมาก
โอ้แล้วขนาดปิดไวทีแล้วแม่งก็ยังเด้งรำคาญไหมรำคาญ
ก็ลาย เออ ครับผมลายกลุ่ม
อ๋อมันเป็นมุกทางนี้ไง
เออ
หูกระเทยงงเด้อ
ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ